ครับสบายดี ust, ทุกคนเหมือนมาพบกับซองโอเลนแซนัลแซนัลครับกับตองขอโทษขอภัยห้ไล่เนาะเพราะว่าระยะที่ผ่านมาระยะอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานี่โอเลนป่วยเนาะมีอันบัสบายนี่แหละบัสบายในหนึ่งเนาะก็เลยผมมีเวลามาอัดคลิปเฮ็ดหานฮ็ดนี้เนาะกับผมเป็นอย่างเนาะเดี๋ยวเข้ามา เริ่มกันไหมอีกทีนึงเนาะเริ่มตั้งแต่มือนี้ไปเนาะอ่ามือนี้อเลนจีมาเฮ็ดคลิปหนึ่งวันกับการเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยสุพรรณวงศ์เนาะสำหรับสาขาข,าของเราเนาะสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าเนาะว่าเป็นจังได่เดนเนาะบรรยากาศในห้องเรียนเนาะมันจีมวนโบรหรือว่าจีเซาโบที่เนาะเขาจีไปถามูมอ,องทุกคนเนาะไปอเล่นขอไปเปลี่ยนสมนากาเนาะ ถ้าไออย่าง้นึ่งห้มันเป็นครูเป็นคนก่อนตอนนี้ยังเป็นผีอย<ช>ู่โอเคไายกันเลยโอเคเนาะเฮากาไในไทยเครื่องเป็นที่เงียบห่อยเลี่ยวไปจังไกกับโปเต็กต่างอย่างคือก้กวาวโกอขอโทษเอันพอดีมีอันเสียงรบก,กวนหนึงเสียงโทรโคมเดี๋ยวเฮาไปกันเลยเนาะบัก ไปบรรยากาศตามทางกันเนาะคุณอ่าเนาะต้นนี้เขาก็ได้มายูโหงมูหัวเนาะทาข้าเจ้านงเคงเดี๋ยวเขาจีออกไปพบกันเลยคุณนี้ผมมีเียนสองคนหัวเนาะยูโองเดียวกันครับก็เล่นเลยคณะภาษาศาสตร์เนาะยูอัน ปินนาใส่ห่อพักซ้ายเขาเลยเนาะห่อพักก็จะประมาณนี่สามสั่นเนาะเบาๆโอ้มือนนี่บรรยากาศดีนี่ยุณนะขนามันก็มีเนี่ยนี่เดือดไม่มนี่ จังใดสวาวอำพลน,น่ะน,น่ยืนทาเขาลดเรโอ้มันมีอากาศสดใสอสีลีแดดยวจางหางแดดจางฟางเดี่ใส ก็อันผนทางผนทางที่เขาจะไปอ้ะมันสับแน่ล้วจะประมาณนี้เองทุกคนมาสิโอโอโอมีรางกาะโจิโก้เออเอนะปคิมินโตโตเดนเนาะไปเดี๋ยวฮ็าปปเบิรงกันว่าตามทางนี่เขาเจอผู้คน เฮียนสาขาได้หอกกระิถามไปมุดเนาะตอนนี้ก็ฮอตคณะเขาเหียบหอยเหลี่ยหอยเหลี่นีมอันกาตนครับรุ่นอายเฮาน้านี้เนาะรุ่นอายเฮาหน้านี้เนาะไปเดี๋ยวเขาเขามีเงียนยุพองเดี๋ยว่ามือนนี้ยพองเดี๋ยววา หนึ่งศูนย์สามเนาะเขามีวีซ่าคณิตศาสตร์พอดแล้วมีนพอดแล้วพุ่นมาพุ่นมายังบ่ทันครบเทือนเนาะเดี๋ยวเขาจะหลุดกันปะห้องข้าวจิมาครบโบหรือว่าบ่ครบเนาะมีเนาะบ่ครบสามิส ครบจำนวนสัมาษณสามสิบคนอาจารยสิบคนบองเนียบอิลีอาจารย์บ่คืนเนาะอาจารย์ไปสิี้วยือกเนาะมา เอโนในตอนนี้เฮาจีอันมากินข้าวสวยก่อนเพราะว่าเรนยังไม่ได้กินข้าวสวยพลาดนี่เถอนเนาะเดี๋ยวนี้กะจีฮอดหนึ่งโมงหนึ่งโมงสวยแล้วเดี๋ยวเฮาไปกินข้าวอยู่ห้องอาหารหรอฮะเขาไปห้องเฮียนในคาบใบหรือว่าคาบเลงนั่นเนาะการเฮียนเนาะอุเรนจีกินข้าวขาวมู โบฮิตๆิษเี๋ยวเราไปเบิ้ลกันเลยนะครับิจารด้โอเคนอกตอนนีห้องกากำลังร่อทางรอข่าวมือกันนาอกนาครมันจะเป็นจังเลยมือนี้พ้นเมล่าเนี่ยพ่นน้อยพ้นบลายระเนีบรรยากาศของอาหารเราประว่าโอค เดี๋ยวทาเข้ามาล่อท่ากันกินเข่ากันโอเคนอะน,นี้แม่นนาตาอัน,นเอาขาหมูของเขาเนาะจะประมาณนึ่งเดี๋ยวเข้ามาเอาซอมกันจะเอาตัวนี้นะตัวนี้นโอเค Để họ áo nằm súp căn, Áo làm súp đây nó Súp cái chân Nó tắt cả lên ຫ લા ນໍອະປະມານນີ້ໜ້າຕາມາຊູມືກັນລອງລອງສ chim ເຂົາເຈົ້າ โอเค okay, เนาะทุกคนเนาะกำดิกินเป็นที่ทำหอยเหลียวอิอ่มปะอิ่มพองเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทไปอันหองเงยนเขากันเลยเพราะว่ามือหนีมีเส็งกลางภาคเนาะเวลาอันหนึ่งโมงศูนย์ศูนย์เตนนี้เลยไปชักโมงหรอวะเลยไปสีนาที่เหลียวเนาะเดี๋ยวเขา้าไปไปประทันแล้ว านขึ้เหล้วจักบุเฮาเมากินเขาอยู่เนาะห้องไหนปะห้องหนึ่งศูนย์หกโอเคเล่นๆๆๆๆเลๆนเล่นๆๆๆๆเล่นๆๆๆๆเๆๆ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 ด เวลาสิ่งบไดายเมันตึ๊บเลยอ่โอเคเลิกแล้เมื่อยสิงเนาะไปไปไก่อยไปจังใดใดบ่ไดไดเก่อ ปอมืซอซองไม่ดนเนี่ยเอา้เอาวเดีเ๋ยวเขาไปเจอกันยุ่หงห้อเมื่อยไก่ไก่หงอแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าตัวนี้เมือ่อยโอดเดี๋ยวเาจิกกับหงอกันหรอเนาะหาก็เลิอกอันนี้ริง นี่ภาษาจีเนะโซนเนาะไหนเราเห็นเน็ตไออดหรอไมเห็นเน็ตไอดหรออาเอาไปจังไดสบายดีเนาะแม่เลยเราไปเรียนภาษาจีนปไปไปไปมวนไรคอนเทนด์ันยุ่งม่โอเคประมาณนี้ ไปอ่าโอเคจบไปแล้วเนาะหนึ่งมือในการเฮียนของเฮาเนาะไปจนนังไดนะถามตัวเองว่านนอ,อ่ะกับกบมวลเดนเนาะมวลเดนหลอครับเมื่อยเดนหะเลมือนนี้เด้อห,นดนหอนเดนหอนเทเดนหอนวาเนะาะกับสิ่งวิชาหนึ่งสิ่งกลางภาคเนาะกับเมื่อยเจ็บสมองเดชจะไดบกับพานไปใดโดยดีพานไปไดโดยดีโดยกายมู เม <Man S 2> <c oughs> อาจังย์ไหครับมักคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกติดตามกดซับสไคร้เราเป็นกำลังใจให้โอเล่นแซนแนลให้คลิปต่อๆไปเดอ้อสบายดี